ซ่อมเกียร์ออโต้ แล้วทำไมต้องมีเครื่องอัดนะครับ ออกแบบ ด้วยสมองเอง นะครับไม่ได้ก๊อปปี้ใคร นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงอยู่ข้างใน นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นลูกสูบ เพื่อกักแรงดันน้ำมันนะครับ ตัวลูกสูบเพื่อกักแรงดันน้ำมันตัวนี้ก็คือ เอาไว้ ดันเฉพาะชุดคลัตช์ด้านในนะครับ มันจะมีชุดคลัตช์ อันนี้เราก็ถอดออกมา เห็นไหม ข้างใน ดำขนาดนี้มันออกมาไม่ได้นะครับไอ้ที่ไปแฉดฝัดชิ่งกันทั้งหลายมันออกมาไม่ได้ครับ มันอยู่ในห้องน้ำมัน นะครับ มันอยู่ในห้องน้ำมันมันไม่มีทางออกมาได้หรอก นะครับ แล้วโอลิงมันก็แข็ง พอโอลิงมันแข็งตัวนะครับ มันเกิดการ leak น้ำมันรั่วในระบบ ก็คือมันไม่มีแรงที่จะมาดันลูกสูบเพื่อไปจับแผ่นคลัตช์ต่างๆนะครับ มันจะทำงานแบบนี้นะครับโอเค ถ้าเราเข้าใจระบบมันก็จะทำนะครับอันนี้เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ชุดคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันแค่ไม่ไหม้นิดเดียว นะครับ มันโอลิงมันลื่น อันนี้ซ่อมทันเปลี่ยนชุดซ่อมทันนะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมทัน แต่ถ้าเกิดรอมันไหม้หมดแล้วก็จบ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ